ครับสวัสดีแฟนคลับแฟนช่องครับพี่น้อง FC ทุกท่าน วันนี้นำพาแฟนคลับแฟนช่องตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC เนาะ ย้ำโค้งสุดท้ายคุณพ่อเพิ่นว่ารูปแบบแนวทาง เสียออกมาลักษณะไหนครับพี่น้อง FC ทุกท่านชุดต่องวดครับพี่น้องเป็นตัวเลขแนวทางชุดต่องวดของคุณพ่อเพิ่น ต่องวดมาถือจกถือใจแอดชัดพี่น้องตรงกันกับเลขแอดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่น นี่รูปแบบแนวทางหมอดูตาทิพย์ครับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ มือขึ้นนี่ก็ไป โอ้ยหลายคนหลายคน <coughs> ดีใจน้ำครับพี่น้อง FC ท่านใดที่เอาแนวทางของแอดก็คือเลขซ่องไป ไอหาข้าวกับเขาวรายวันครับมันขึ้นจากขามฟังย่อยหลดพี่น้อง93ใครตัวละพี่น้องบอก193เลยมันบอก293 23 239เนาะมันขึ้นนี่รูปแบบแนวทางกับตัวนี้จะมาเต็มๆเหมือนกันครับพี่น้อง FC รูปแบบแนวทางหมอดูตาทิพย์งวดวันที่1 กันยายน 2567เป็นชุดนี้ครับพี่น้องชุดต่องวดเนาะแต่ว่ามือนี้มาหาตัวเน้นตัวหนักตัวของคุณพ่อเพิ่นจะย้ำให้ที่เป็นตัวใด ก่อนจะชมคลิปนี้อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดแชร์เป็นกำลังใจทั้งทีมงานน้ำแน่พี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายหมอดูตาทิพย์ครับ หาผู้สองหางกันเลยพี่น้อง บ้านพ่อขึ้นดีนี่ดีดีพี่น้อง FC ผู้สองหางคน ขึ้นดีดีแอดเองได้ สอง สามใบละสามใบละสองสามใบละจะหาอยู่นี่พี่น้อง FC เที่ยวได้อยู่นี่ละสองสามใบละ ผู้สองหางพี่น้อง FC เป็นเมตตามหานิยมต่อย แอดเองจะได้อยู่นี่ละพี่น้อง มื้อนี้มาหาอีกเสเลย ถ้าพี่น้องหาผู้สองหางแบบ ก่อนจะเข้าไปว่าไปจากับคุณพ่อเพิ่น โอ้ พี่น้องขึ้นสุดเลยพี่น้อง FC ขึ้นจะขึ้นคัดขึ้นดีงามขึ้นข้างงามคักพี่น้อง FC ขึ้นตั้งแต่เงาหอดปลายปัดเลยพี่น้องคุณ พี่น้องเข้ามา ผู้สองหางเอ้ยเห็นแล้วพี่น้องแต่ว่ามันหักใบหน่อยเอาเก็บไว้ก่อนพี่น้องให้มันง่ายๆกว่านี้ก่อน นะเขาไปว่าไปจานคุณพ่อพี่น้อง FC ย้ำโค้งสุดท้ายครับพี่น้องครับไป สวัสดีคุณพ่อครับพี่น้องครับสวัสดีคุณพ่อครับพี่น้อง FC โอ้ ความฝัน ชุดต่องวดนะพ่อเนาะ ฝันต่องวด หลายคนหลายคนถามเบอร์โทรพี่น้อง FC ได้เสียคุณพ่อคุณพ่อให้เลยในหนาช่องเลยเพราะว่าหลายคนแอดเองก็ให้พ่อคุณพ่อก็ให้ไปดูอยู่เด้ แต่ว่ามันหักติดเป็นน้ำใบอันนี้พี่น้องน้ำเชื่อ มันเบิดงวดแล้วแอดเองเอาถิ่มไปเลยจังสินะ วันนี้ได้เสียคุณพ่อบอกเบอร์ช่วงถ่ายคลิปอยู่ว่าเป็นเบอร์ใดนะพี่น้อง FC แล้ว
เบอร์เก้าละบ่ค่อยถิ่มจักเที่ย
เบอร์ใดก็พ่อ
0890195794
089ยังก่อน ครับ
0890195794
อ๋อ อ่ะพี่น้อง FC ท่านใดสิจะรู้ดวงคุณโทรมานั่นเอสเองครับหมู่บ้านนี่ก็โทรมาพี่น้องโทรมาก็เลย ให้ FC ไปโทรไปแล้วล่ะเพิ่นสิปรึกษากันจังไดเพิ่นสิโทรมาหาคุณพ่ออีกเทื่อนึงสิมาดูดวงว่าซั่น คุณพ่อพี่น้อง FC ก็โทรมาถามสอบถามหลายอยู่ วันนี้ความฝันพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางคุณพ่อเป็นชุดตองวัดมาสิเป็น136683ครับพี่น้อง
เออแม่นอันเก่าละ
ไปเล่า20,000 2 งวดเลยเด้อพ่อ
ฮะ
ไปเพื่อนบ้านเขาสองรอบแล้ว เมื่อคืนนี่ เป็น239เด้ ถ้าบ่แม่นว่าเป็น139เนี่ยโอ้ FC สิหมันพอได้ขายกับเขาอยู่ว่าจัก
เอาเรียกว่านออกนี่แหละ
ไปเพื่อนบ้าน
ฮะ
ไปเพื่อนบ้านไปฟังพุ่นไปฟังเล่า
โอ้
สองรอบแล้ว สองรอบแล้ว39เนี่ยออกอยู่บ่เศร้าเขาว่า เมื่อนี้แปลกไปจัง ไปเล่าแน่ ไปค่ากับเขารายวันแน่จังซี่น่ะ
อืม
บัดนี้พ่อฝันเพิ่มเติมบ่
ก็ฝันแตะเก่าคนแล้วตอนเก่าหั่นละ
อ๋อ รอบนั้นเขาฝันมาได้กันพ่อ
ก็มาฝันว่าเพิ่มอีกนึงก็ว่าเขาเอา หมักผลไม้มาให้
ครับ
เป็นบักฮุง
ครับ
ต้นบักฮุงกับบักมี่
อืม
มวยมันดิ
ครับครับ
จะเฝ้าไปเฝ้าไปว่าซั่นมาเอา ของของเจ้าเจ้า มาเอาได้นี่ว่าซั่นขอยว่าสิว่าให้เจ้าเพิ่นว่า
อืม
หยิบมาให้
แล้วก็อีกรอบนึงก็ว่าบ่บวชดอกอีหยังก็พ่อ
โอ้อันนั้นน่ะ ให้ไปจำศีล
ครับ
ให้ไปจำศีลจะเก็ดมือว่าซั่น
เออ
โอ้ยบ่ไปแล้ว มันสิไปจังได เรียกก็บ่ถือ
เออ
ไปจำแล้วมันก็บ่ถือคือเขานั่นน่ะเพิ่นว่าโอ้ยอยากถือเรียกมันสิยากหยังเพิ่นว่ามันเลยบอกกันละ
อ๋อ139 136สันละวะ
136กับ683
ครับ
เออ ก็เลยมาตีว่าไปจำศีลมันสิเป็น70
อ๋อ ที่เพิ่มเติมมาเป็นหน่อย70ตัวหนึ่ง
70 71นี่ละนี่ละ
ครับ ที่เพิ่มเติมมา70 71ดีป่ะ
เออ เอา ไปจำศีลไปจำศีลเพิ่นเอาสร้างมา
ครับ อ่า
สร้างมาบัด คู่ขาลงมาสั่นคู่มันยกขาคู่หมอบลงเหยียบขามันซองเพิ่นมันซองขึ้นหลัง ขึ้นไปแล้ว
อืม
มีเด็กน้อยผู้หนึ่ง ขึ้นไปอยู่ทางหลัง
ครับ ห่วยสร้างขี้สร้างบ่พ่อ
แม่น
มันจะเป็นเก่าเรื่องมาแล้วนะนี่มันบ่พอหรือจังได
มันสิเป็น9กับ7เท่านั้นสร้าง
เป็น9กับ7
แม่น
เป็น เพราะว่าพ่อคุณพ่อเป็นขี้สร้างเลย ผู้เฒ่ามีอายุขี้สร้างสร้าง997โมเนียได้พี่น้อง FC สัญจรนะพ่อเนาะ สู่สัน
ขึ้นหนึ่งมันเอามาท่วง ผู้หญิงคือเก่าล่ะ
ครับ
เจ้าน่ะอายุ เจ้าสิ70 ปียังอีก2 เดือน มันว่า
ครับ
เอาเจ้าหงจักอย่างมูจักไหนข่อย หงจักไอ้ท่าน
ได้ตัวเน้นเลยพี่น้องมันเนี่ย 7
เจ้าสิ 70 ปียังอีก2 เดือน
ครับ
ไม่ตื่นขึ้นหามันมี70เลยกู76 ปีแล้วว่าสั่น มาท่วงใน76มันออกแล้ว
ตอนในความฝันเขาของเมื่อก่อน70
โอเค เจ้าอีก2 เดือนสิ ได้70 ปี มันว่า
พี่น้อง เจ้าอยู่2 เดือนเด็ก70 ปี ไปเรื่องนี้เพิ่มเติมมาเป็น7071
แม่นก็มาตีใส่จำศีลนี่ละ
ครับ
แต่ว่า70 71
อาจถูกขมานะพ่อเนาะ
แม่น
ฝากไว้เป็นแนวทางของคุณพ่อเพิ่นครับพี่น้อง
พอสิตีใส่หนึ่งแล้วมันเล็กน้อยขึ้นมานั่งอยู่ทั้งหลัง
ครับ
ที่เป็น70บอกว่า71ถึง
ผู้เฒ่าขี้สั่งพี่น้อง
70มันจะขึ้นบ่ว่าได้ขึ้นขี้สร้างเนาะ
ครับ ไปเล่นกันเลยไป71
แม่น
อ๋อ
คันบ่แม่นเป็น71กะ91 90เท่านั้นสร้างเป็น9กับ7
ครับ
แต่มันหาว่าไปจำศีล7 มื้อนี่ล่ะ
ครับ
อันที่ว่าเก้าก็ได้
แต่ว่าเพิ่นหากว่าไปจำศีล7 มื้อ
เออพระเจ้าไปจำศีล7 มื้อเจ้าสีโศกสีลาภเจ้าสีหยังโอ้ยไปแล้วก็บ่ได้หรอก
ไม่ฝันเลยดีกว่า
เออว่า
แสดงว่ายังอยู่หม่องเก่าพี่น้อง
แม่น
เนาะพ่อเนาะ
แม่น
แนวทางคุณพ่อเป็นอยู่หม่องเก่าพี่น้อง FC ฝากไว้เป็นแนวทาง อีกไม่กี่วันข้างหน้าพี่น้อง FC
เออกะตัดเนี่ยกะ83กับ6 36 63
ครับ ตัดออกมาก็จะเป็น36 38
เออ
31 39ถนนต้องพอเนาะ
คันหาได้6 ตัวก็เอารอด
โอ้136 63 683
แม่น
ปัดตัวรางวัลที่หนึ่งหมดเลยพอเนาะ
แม่น
อ๋อผู้ใดหาได้หาโชคหาหมานพี่น้อง ฝากไปเป็นแนวทางขอบคุณคุณพ่อครับพี่น้อง FC ครับสวัสดีครับ อ่ะพี่น้อง FC ทุกท่าน มาแล้วพี่น้อง FC ทุกท่านรูปแบบแนวทางโค้งสุดท้าย มีเพิ่มเติมมา70กับ71พี่น้อง FC แต่ว่าแนวทางยังอยู่หม่องเก่าชุด3ตัว3 1 3 6 6 3 6 8 3 1 3 6 6 8 3ผู้ใดหาได้6ตัวให้ฝากไปหาด้วยคุณพ่อปันวาสิพี่น้อง หาโชคหาหมานสะดอกแล้ววะ ก็ฝากไว้เป็นแนวทาง รูปแบบแนวทางโค้งสุดท้ายมีเพิ่มเติมมาเป็น เพิ่มเติมมา70 70แล้วก็71ชุดต่องวดจะเป็น136 683 139ตัดออกมาพี่น้องจะเป็น31 36 83และ39หาโชคหาหมานพี่น้องฝากไว้เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับทั้งช่องสื่อเป็นเพียงแค่สื่อกลางการตัดสินใจขึ้นอยู่น้ำ FC มักรูปแบบแนวทางจากคุณพ่อก็จังเอาไปพิจารณา ถ้าบ่มักกับเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสั่นตัวพี่น้อง FC เนาะ โชคหมานร่ำรวยเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีงามๆครับ